พวกเขาคือใครกัน ชายหญิงที่เดินอยู่คนเดียวในโลกแห่งความคิด ท่ามกลางเสียงดังวุ่นวายของโลกพวกเขากลับเลือกเงียบสงบ ไม่มีคำอธิบายใด ๆ ไม่มีคำเชิญชวน มีเพียงตัวตน และความเงียบ อัจฉริยะหลายคน ไม่ได้อยู่ในที่ที่คนส่วนใหญ่คิดว่าควรอยู่ พวกเขาไม่ใช่นักพูด ไม่ใช่คนเข้าสังคมเก่ง ไม่ใช่คนที่ชอบสปอตไลท์ แต่พวกเขากลับสร้างสิ่งที่เปลี่ยนโลก ก่อนอื่นเราต้องแยกให้ออกก่อนว่า สันโดษกับความเหงาไม่เหมือนกัน ความเหงาคือการโหยหาคนอื่นแต่ไม่ได้รับ สันโดษคือการเลือกอยู่คนเดียว เพราะมันมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้น Tesla ทำงานจนดึกทุกคืน เขาไม่แต่งงาน ไม่มีครอบครัวไม่ออกสังคม แต่เขาสร้างสิ่งที่ทำให้วันนี้เรามีไฟฟ้าใช้ เพราะในความเงียบนั้นเขาได้ยินเสียงที่คนทั่วไปไม่เคยได้ยิน อัจฉริยะจำนวนมากรู้ว่าความคิดที่แท้จริง ไม่ได้เกิดขึ้นในห้องประชุม แต่เกิดขึ้นตอนคุณเดินอยู่คนเดียวคิดอยู่คนเดียว SteveJobs ใช้เวลาเดินคนเดียวเป็นชั่วโมงชั่วโมงเพื่อคิด เขาไม่คุยโทรศัพท์ไม่ฟังเพลงไม่เปิด YouTube เขาแค่อยู่กับตัวเอง และไอเดียที่เปลี่ยนโลกก็เกิดขึ้นที่นั่น โลกปัจจุบันเต็มไปด้วยเสียงรบกวน คุณมี notification ทุกนาที แต่สมองต้องการความเงียบเพื่อสร้างอะไรบางอย่าง และอัจฉริยะ เขารู้เรื่องนี้ดี ไอน์สไตน์เคยกล่าวว่า ฉันอยู่คนเดียวเกือบตลอดชีวิต และนั่นทำให้ฉันคิดได้ในแบบที่คนอื่นไม่คิด ในโลกที่ทุกคนกำลังแข่งกันแสดงออก พวกเขาเลือกที่จะถอนตัว ไม่ใช่เพราะไม่เก่ง แต่เพราะพวกเขาต้องการพื้นที่ให้ความคิดได้เติบโต ลองคิดดู ทฤษฎีสัมพัทธภาพไม่ได้เกิดบนเวที เท็ด Talk มันเกิดในห้องเล็กๆ ที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ทำงานเงียบๆหลังเลิกงานที่สำนักงานสิทธิบัตร จิตใจของอัจฉริยะไม่ใช่สนามเด็กเล่น มันคือห้องทดลองที่ต้องการความเงียบเป็นเชื้อเพลิง บิลเกต Meeting Week สัปดาห์ที่เขาหายตัวไปจากโลก ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีคน ไม่มีเสียง มีแค่หนังสือกาแฟและความคิด เพราะการอยู่คนเดียวไม่ใช่การตัดขาด แต่มันคือการเชื่อมต่อกับสิ่งลึกที่สุดในตัวเราเอง อัจฉริยะไม่กลัวความเงียบ เพราะพวกเขาไม่ได้รอฟังเสียงคนอื่น พวกเขารอฟังเสียงข้างใน ซึ่งบางครั้งแผ่วเบากว่าเสียงใด ๆ ในความสันโดษคุณไม่มีคนชมไม่มีคนติ มีแค่คุณ กับความจริง และนั่นแหละคือสนามฝึกของอัจฉริยะ ไม่มีใครเห็น แต่ทุกคนสัมผัสได้จากผลงานที่ออกมาทีหลัง คุณเคยสังเกตไหม คนที่เปลี่ยนโลกมักเป็นคนที่เดินสวนทางกับโลก พวกเขาไม่รีบ ไม่ตามกระแส พวกเขาเลือกเดินช้าๆ และเดินลึกลงไปในความคิดของตัวเอง ฟินเซนต์แวนกอศิลปินที่คนยุคนั้นคิดว่าเขาบ้า เขาไม่มีชื่อเสียงไม่มีเงินทองมีแค่ภาพวาด และห้องเงียบๆ วันนี้ ภาพของเขาขายได้เป็นร้อยล้านดอลลาร์ แต่ในวันที่เขาวาด เขาอยู่ลำพังและไม่มีใครเข้าใจเขาเลยแม้แต่คนเดียว คนส่วนใหญ่ไม่กล้าอยู่คนเดียว เพราะกลัวต้องเผชิญหน้ากับความจริงในใจตัวเอง แต่คนที่ยิ่งใหญ่ เขาไม่หนี เขาเผชิญและใช้มันเป็นพลัง อัจฉริยะไม่ได้เกิดจากแสงจ้า แต่เกิดจากการเจียระไนในความมืด ความเงียบไม่ฆ่าพวกเขา มันกลับสร้างพวกเขา การอยู่คนเดียวอาจทำให้ไม่มีใครเข้าใจคุณ แต่คุณจะได้เข้าใจตัวเอง และคนที่เข้าใจตัวเองคือคนที่ไม่ต้องไล่ตามการยอมรับจากใคร เสียงดังไม่ได้แปลว่าลึกซึ้ง การพูดเยอะไม่ได้แปลว่าคิดเยอะ บางคนเงียบทั้งชีวิต แต่สิ่งที่เขาสร้างพูดแทนเขาไปอีกหลายร้อยปี บางคนอยู่คนเดียวแล้วเหงา แต่อัจฉริยะอยู่คนเดียวแล้วเติบโต เพราะพวกเขาไม่ได้ใช้ความสันโดษเพื่อหนี แต่ใช้มันเป็นเวทีฝึกจิตฝึกความคิดและฝึกความตั้งมั่น ในโลกที่ทุกคนตะโกน การฟังตัวเองกลายเป็นเรื่องแปลก แต่คนที่ยิ่งใหญ่ ไม่เริ่มต้นจากเสียงคนอื่น พวกเขาเริ่มจากการเงียบแล้วฟังเสียงในใจ คนทั่วไป อ่านทุกอย่างฟังทุกเรื่อง แต่อัจฉริยะอ่านเรื่องเดียวแต่เจาะลึก เพราะเขามีเวลาไม่มีสิ่งรบกวน และความสันโดษเปิดทางให้เขา ลงลึกจนทะลุผ่านผิวเผินไปถึงแก่นแท้ อัจฉริยะบางคนไม่ได้ฝึกสมาธิแบบนั่งหลับตา แต่เขามีสมาธิแบบเต็มร้อยกับสิ่งที่เขาทำ ไม่วอกแวกไม่เปิดแอปไม่เช็คไลน์ แค่ทำสิ่งเดียวจนเข้า flow ในความเงียบ เขาเข้าสู่โหมดที่เวลาหยุดเดิน และที่นั่นเองความคิดที่ไม่ธรรมดาจึงเกิดขึ้น คุณเคยอยู่เงียบๆสักสิบชั่วโมงไหม ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีคุยไม่มีหน้าจอ แค่คุณกับความคิด แล้วดูซิว่าคุณจะเป็นยังไง อัจฉริยะคือคนที่สามารถอยู่กับความว่างเปล่าแล้วสร้างอะไร ออกมาจากตรงนั้นได้ พวกเขาไม่ต้องให้โลกภายนอกมาบอกว่าเขาเป็นใคร เพราะเขารู้คำตอบจากข้างในแล้ว ความสันโดษไม่ได้มีไว้เพื่อหนีความวุ่นวาย แต่มีไว้เพื่อสร้างสิ่งใหม่ที่ไม่มีในโลกมาก่อน และอัจฉริยะ ใช้มันเหมือนห้องทดลองทางความคิด เคยไหม ตอนอาบน้ำอยู่ในห้องเงียบๆแล้วจู่ๆไอเดียก็ผุดขึ้นมา นั่นแหละคือพลังของสันโดษ เพราะสมองเราไม่ชอบถูกเร่งมันชอบถูกปล่อยให้ไหล และคิดเอง อัจฉริยะรู้ว่าความคิดที่ดีที่สุด ไม่ได้เกิดตอนคุณพยายามคิด แต่มันเกิดตอนคุณ เปิดพื้นที่ให้ความคิดได้เดิน อัจฉริยะไม่ได้คิดเยอะกว่าคนอื่น แต่เขามีระบบคิดที่ชัดเจนกว่า และระบบนั้น มักถูกออกแบบในเวลาที่เขาอยู่คนเดียว ลองปิดมือถือวันเดียวแล้วเขียนว่า ฉันเชื่ออะไร ฉันต้องการอะไรจริงๆ อะไรคือสิ่งที่ฉันพร้อมทำต่อให้ไม่มีใครมองเห็น คำตอบที่ได้ อาจเปลี่ยนทั้งชีวิต ในโลกที่ทุกคนอยากโพสต์ทุกวันพูดทุกเรื่องเขียนทุกโพสต์ อัจฉริยะบางคนพูดน้อยมาก แต่พูดครั้งเดียวทุกคนหยุดฟัง เพราะเขาไม่ได้ใช้เวลาไปกับการแสดง แต่ใช้มันไปกับการสร้าง เวลาเราอยู่กับตัวเองนานพอ เราจะเลิกเปรียบเทียบ ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องรีบ แล้วคุณจะเริ่มรู้ว่า จริงๆ แล้วคุณอยากทำสิ่งนั้น เพราะมันเรียกจากข้างในไม่ใช่เพราะใครทำแล้วดัง นั่นแหละจุดเริ่มต้นของงานระดับอัจฉริยะ นิโคลา Tesla ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในห้องเงียบ ไม่แต่งงานไม่ออกสังคม มีแต่สมุดโน้ตเครื่องมือและจินตนาการที่เกินยุคสมัย เขาบอกว่าทุกการค้นพบของเขา ไม่ได้เกิดจากเสียงนอกโลก แต่มาจากเสียงในจิตที่ดังขึ้นเมื่อโลกเงียบลง เธอใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในบ้าน ไม่เข้าสังคมไม่เดินทางไม่เป็นที่รู้จัก แต่หลังเธอจากไป มีบทกวีเกือบ หนึ่งพันแปดร้อย บทถูกค้นพบในห้องของเธอ EmilyDickinson สอนให้เรารู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในแสงสปอตไลท์เพื่อสร้างแสงของตัวเอง ในช่วงชีวิตหนึ่ง SteveJobs เดินทางไปอินเดีย เพื่อค้นหาความหมายของชีวิต เขากลับมา พร้อมแนวคิดเรียบง่ายลึกซึ้งและเงียบงัน เขาไม่ได้แค่สร้างเครื่องมือ แต่เขาสร้างประสบการณ์ ซึ่งเกิดจากการฟังอย่างลึก ไม่ใช่เสียงลูกค้า แต่เสียงข้างในที่บอกว่าอะไรคือสิ่งที่โลกยังขาดอยู่สามชีวิต สามเส้นทาง แต่มีสิ่งหนึ่งเหมือนกัน พวกเขากล้าอยู่คนเดียว สิ่งแรกที่อัจฉริยะทำไม่ใช่การอ่านมากกว่าคนอื่น แต่คือการหยุดเสพเสียงที่ไม่จำเป็น คุณจะไม่มีวันได้ยินเสียงตัวเอง ถ้ายังเปิดทุกเสียงจากข้างนอกอยู่ตลอดเวลา SteveJobs มีเวลาเดินคนเดียวทุกวัน บิลเกตมี Think Week ที่ปิดทุกอย่างแล้วอ่าน เขียนลำพัง คุณไม่ต้องรอมีเวลาว่าง แค่เริ่มจาก ยี่สิบ นาทีต่อวันที่ไม่มีมือถือไม่มีคนไม่มีเสียง แค่อยู่กับความคิดล้วนๆ เวลาคนอยู่เงียบๆพอ เขาจะเริ่มเห็นว่า บางความคิดของตัวเองก็สับสน บางแผนในใจก็ขัดแย้ง แต่เมื่อเราเห็นความยุ่งเหยิงนั้นเราจะเริ่มจัดระเบียบมันได้ สันโดษทำหน้าที่เหมือนกระจก สะท้อนทั้งจุดแข็ง และจุดที่เราหลอกตัวเองมานาน อัจฉริยะไม่ได้ทำสิ่งยิ่งใหญ่ทันที พวกเขาเริ่มจากสิ่งเล็กที่สุดที่ทำได้ แล้วทำซ้ำ อย่ารอให้ความเงียบสร้างปาฏิหาริย์ ให้มันเป็นสนามฝึกซ้อม ที่คุณขัดเกลาตัวเองทีละวัน เสียงดังๆในโลกนี้มักอยู่แค่ชั่วคราว แต่เสียงที่เกิดจากความเงียบลึกๆมักจะฝังอยู่ในใจคน ไปอีกนาน คุณไม่ต้องดัง ถ้าเสียงที่คุณจะพูดคือสิ่งที่มีความหมายจริงๆ ในวันที่คนอื่นมัววิ่งไล่เสียงปรบมือ คุณแค่ต้องเดินกลับเข้าหาความเงียบ แล้วสร้างบางสิ่งที่โลกไม่เคยเห็น โลกมักถามว่า คุณมีผู้ติดตามกี่คน มีเพื่อนกี่คน มีใครสนใจคุณบ้าง แต่โลกไม่เคยถามว่า คุณเข้าใจตัวเองแค่ไหน คุณนิ่งพอที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรจริงๆได้หรือยัง เราจำชื่อคนที่พูดเก่งไม่กี่คน แต่นึกชื่อคนที่คิดลึก ได้ไม่รู้จบ คนที่เปลี่ยนโลกไม่ได้มาจากเวทีประกวด แต่มาจากห้องเงียบๆห้องหนึ่งที่เขาอยู่กับตัวเอง ฝึกคิดสร้าง จนพร้อมจะให้โลกเห็นผลงานที่ไม่ธรรมดา การอยู่คนเดียวที่เปล่าเปลี่ยว คือการหลงทาง แต่การอยู่คนเดียวแบบตั้งใจ คือการออกแบบทางเดินเอง อัจฉริยะไม่ได้รอใครมาเข้าใจ พวกเขาเข้าใจตัวเองก่อนแล้ว จึงทำให้โลกเข้าใจในสิ่งที่เขาทำ บางที คุณอาจรู้สึกว่าตัวเองอยู่คนเดียว ไม่มีใครฟังไม่มีใครเข้าใจไม่มีใครมองเห็น แต่ขอให้รู้ไว้ นั่นคือพื้นที่ว่างที่กำลังรอให้คุณ เติมอะไรที่มีความหมายลงไป วิดีโอนี้อาจจบตรงนี้ แต่การเดินทางของคุณ เพิ่งเริ่มต้น เพราะถ้าคุณเข้าใจคุณค่าของความสันโดษแล้ว คุณจะเริ่มรู้ว่า มันไม่ใช่กับดัก แต่มันคือประตู ที่จะพาคุณไปสู่เวอร์ชั่นที่เก่งที่สุดของตัวเอง ถ้าคุณชอบการเติบโตที่ลึก มากกว่าความดังที่วูบวาบ ถ้าคุณเชื่อว่าความเงียบอาจเป็นจุดเริ่มของสิ่งยิ่งใหญ่ อย่าลืมกดติดตามช่องกินสมอง นี้ไว้ครับ เพราะเสียงเล็กๆแบบเราอาจไม่ดัง แต่เราจะค่อยๆพาคุณไปไกลกว่าเดิม